หนึ่งวิธีปลดปล่อยพลังพิเศษในตัวคุณ จงเป็นตัวเองและแตกต่างสำหรับใครก็ตามที่คิดว่าการเป็นตัวของตัวเองนั้นเป็นเรื่องที่ยาก คุณก็แค่ค่อยๆเปลี่ยน จงทำในสิ่งที่คุณชอบ ทำในสิ่งที่คุณรัก ทำในสิ่งที่คุณถนัด ลงมือทำแล้วจงฟังเสียงหัวใจตัวเอง ว่ามันมีความสุขไหม เป็นสิ่งที่คุณอยากทำจริงๆไหม คือคนเรามันมีหลายประเภทแน่นอนสำหรับคนที่แบบค่อยๆเปลี่ยนโอเคก็ได้ถ้าคุณถนัดแบบนั้น หรือจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยก็ได้ ถ้าคุณชอบที่จะร้องเพลง ก็ร้องไปเลย ไม่ต้องแคร์ใคร มีคำพูดหนึ่งนะคะของ Ralph Waldo Emerson ถ้าอ้อยจำไม่ผิด เขาบอกว่าการเป็นตัวเองอย่างแท้จริง ในท่ามกลางโลกที่พยายามดึงให้คุณเป็นเหมือนใครก็ไม่รู้ ถ้าคุณสามารถเป็นตัวเองได้นั่นคือการประสบความสำเร็จที่แท้จริง วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ จงเป็นตัวเองและแตกต่าง ทำในสิ่งที่รัก มีความสุข และร่ำรวยจากมัน phesatnokkala สอนวิชาสัจธรรมไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย